ศาลเจ้าแม่โต๊ะโม๊ะ อำเภอสุคิริน จังหวัดนราธิวาส ศาลเจ้าแม่โต๊ะโม๊ะ ตั้งอยู่ที่บ้านโต๊ะโม๊ะ หมู่ที่ 3 ตำบลภูเขาทอง อำเภอสุคิริน จังหวัดนราธิวาส ศาลเจ้าแม่โต๊ะโม๊ะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่พี่น้องเชื้อสายจีนทุกสารทิศของประเทศไทย และประเทศมาเลเซีย นิยมมาท่องเที่ยวและกราบไหว้สักการะ และในทุกๆปีจะมีการจัดงานสมโภชศาลเจ้าแม่ขึ้นเป็นประจำ เพราะที่อำเภอสุคิรินเป็นสถานที่ที่เดิมที่ได้ก่อตั้งศาลเจ้าแม่โต๊ะโม๊ะ
พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา 12 เป็นหมู่บ้านประวัติศาสตร์ของอดีตพรรคคอมมิวนิสต์มาลายา สร้างขึ้นเพื่อจัดเก็บ รวบรวมวัตถุ สิ่งของ เครื่องแต่งกายที่ใช้ในสมัยที่ดำรงชีพอยู่ในป่า ภายในตัวอาคารมีการจัดแสดงภาพถ่ายของบุคคลสำคัญ เหตุการณ์สำคัญ เครื่องมือทางการแพทย์ อาวุธ อุปกรณ์สื่อสารที่ใช้ในอดีต และรวบรวมประวัติความเป็นมาของการก่อตั้งกองทัพประชาชนมาลายา หรือพรรคคอมมิวนิสต์มาลายา ให้ผู้ที่สนใจได้ศึกษาและเรียนรู้ ทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิตในป่า และแนวคิดอุดมการณ์ที่มีร่วมกัน ตลอดจนเป็นศูนย์เรียนรู้เผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนของหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา 12 ประวัติศาสตร์หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา 12 พุทธศักราช 2473 พรรคคอมมิวนิสต์มาลายาได้จัดตั้งขึ้น วันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2491 จักรพรรดินิยมอังกฤษได้ประกาศกฎอัยการศึก ใช้ในการปกครองประเทศ และห้ามทุกๆพรรคการเมืองมีบทบาทในการปกครองประเทศ และได้ทำการจับกุมผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์พร้อมสมาชิกในข้อหากบฏ ผู้นำพร้อมสมาชิกอีกส่วนหนึ่งของพรรคคอมมิวนิสต์ได้ถอยเข้าป่า จัดตั้งเป็นกองกำลัง เพื่อทำการต่อสู้กับจักรพรรดิอังกฤษ และเมื่อพุทธศักราช 2496 กองกำลังกรมที่ 10 ได้มีการเปลี่ยนยุทธศาสตร์ อพยพฐานที่มั่นจากตือมอโละ รัฐปะหัง ไปที่ชายแดนมาลายา ไทย ใช้เวลาในการเดินทางอพยพราวประมาณ 1 ปี 8 เดือน
สมเด็จย่าได้เสด็จประทับ ณ ตำหนักสุคิริน และทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานคำว่า สุคิริน ให้เป็นชื่อของตำหนัก มีความหมายเป็นสิริมงคลว่า พรรณไม้อันเขียวชอุ่ม เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2507 สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมนิคมสร้างตนเอง พัฒนาภาคใต้ จังหวัดนราธิวาส เป็นครั้งแรก ดังปรากฏในลายพระหัตถ์ที่ได้พระราชทานเป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่และสมาชิกนิคม ว่า สุคิริน ขอให้นิคมนี้จงมีความเจริญรุ่งเรือง คนอยู่ในศีลธรรม เพื่อความสุขของตนเองและส่วนรวม
ค่ะแล้วก็เราก็ได้มาถึงปากถ้ำกันแล้วนะคะ
ครับก็อุโมงค์ก็เป็นอุโมงค์ที่แบบว่าลำเลียงของว่าลำเลียงอาหาร
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาไปพบกับเหมืองทองอำเภอสุคิริน จังหวัดนราธิวาส ขณะนี้ผมก็ได้เดินทางไปเขตพื้นที่ของตำบลภูเขาทอง ที่เป็นที่ตั้งของเหมืองทอง ตอนนี้พวกผมก็ได้อยู่ในสถานที่ที่ถ่ายทำแล้วครับ
ตอนนี้เราก็เดินไปครึ่งทางแล้วนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะถึงตอนไหนค่ะทุกคน เราได้ยินเสียงน้ำแล้วค่ะทุกคน
ขณะที่พวกผมเดินทางสำรวจรอบๆไปเรื่อยๆ ก็ได้มีแมลงสัตว์กัดต่อย ระหว่างทางที่พวกเราได้เดินทางไปยังสถานที่ที่เป็นที่ตั้งของเหมืองทอง ขณะที่กำลังเดินทาง ผมจะเล่าประวัติความเป็นมาของเหมืองทอง เมื่อ 61 ปีที่ผ่านมา และเป็นที่ตั้งของเหมืองแร่ทองคำที่มีชื่อว่า โต๊ะโมะ โดยมีชาวฝรั่งเศสที่เป็นผู้สัมปทาน ต่อมาในปี 2474 ได้เกิดสงครามมหาเอเชียบูรพา เหมืองทองคำโต๊ะโมะจึงถูกปิดกิจการลง เจ้าของสัมปทานได้หนีสงครามกลับประเทศฝรั่งเศส ปัจจุบันยังคงเหลือสิ่งก่อสร้างไว้ เช่น บ้านพักที่ทำการเดิม อุโมงค์ 4 อุโมงค์หลัก และอุโมงค์ย่อยเล็กจำนวนมาก เหมืองแร่แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้านวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ที่มนุษย์สร้างขึ้น
ค่ะตอนนี้ก็คือแบบเราหลงทางค่ะทุกคน
และในที่สุดก็เจอทางเข้าของอุโมงค์ครับ